วันนี้ลูกสาวจะพามากินก๋วยจั๊บตั๊กม้อค่ะ เอ๊ะตรงไหนอ่ะลูก อ๋อ โอ้ลูกสาวบอกกล้วยปิ้งเจ้านี้อร่อยมาก เลยแวะมาซื้อหน่อยค่ะ นี่ค่ะ อยู่ที่ฉะเชิงเทรา นี่ค่ะ ข้าประจำมาทีไรแวะไปตลอดเลยค่ะ แวะตลอดเลยนี่ค่ะร้านนี้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มากินก๋วยจั๊บตั๊กม้อกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เช้าน้ำใส เย็นน้ำข้นค่ะทุกคน <laughs> วันนี้ก๋วยจั๊บทั้งวันเลยค่ะทุกคน เช้ากินก๋วยจั๊บน้ำใส เย็นกินก๋วยจั๊บน้ำข้น แต่ตรงนี้ ก๋วยจั๊บเต็กมอ ตักมอ ตักมอ <laughs> ก๋วยจั๊บตักมอค่ะ วันนี้ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะทุกคนไหนไหนไหนดูไอ้นี้สิ กระเพาะปลาเมนูกระเพาะปลา ไหนเอ็มเพิ่มไก่เนี่ยลูกไก่เนี่ยอ๋อ วันนี้เพิ่มไก่ไหนชิมดูซิรสชาติเป็นไงลูกสาวบอกอร่อยมาก เจ้านี้การันตีความอร่อย ก๋วยจั๊บตักมอ อ่ะ อะไรค่ะชิมค่ะชิม ชิมค่ะชิม ลูกสาวบอกอร่อยมาก เจ้านี้แม่ลองมาชิมดู ชิมดูซิ อืม โอ้น้ำซุปเข้มข้นจัง อืม เอาปลาล่ะ อืมอร่อยเอ็มอร่อย อร่อยอร่อย อืม อุ้ยอร่อยอร่อย น้ำซุปโอเคเลยอะลูก
แกไม่เคยกิน
อืม ไม่เคยมากินค่ะทุกคนอร่อยมาก อืม ถ้าได้ข้าวสวยร้อนๆคงอร่อยอะ
ฮะ
ข้าวสวยร้อนๆคงอร่อยมากนะ
กระเพาะปลาใช่ไหม
อืม อืม
ไม่เอากระเพาะปลาไม่เอากระเพาะปลาตลก
ฮะ
เอากระเพาะปลาไม่เอากระเพาะปลา
<laughs> เอาแต่ซุปเหรอ
เอาแต่ซุปแล้วก็เอาไก่กับไข่
ไม่ได้ มันไม่เข้ากัน
ไม่กลิ่นมันไงเรากลิ่น
อืม เพราะปลาเขาพอดีพอดีเลย คิดถึงกระเพาะปลาแถวบ้านเราเลยนะ
อาโก
โอเคเลย อร่อยค่ะอร่อย วันนี้
มาไก่นะ
วันนี้ลูกเลี้ยงดีมากดูพุงสิคะดูสิคะเนี่ย อิ่มแป้เลย วันนี้ลูกเลี้ยงดีมากๆเลย ดูสิคะเนี่ย แต่วันนี้นะ ก๋วยจั๊บทั้งวันเลยค่ะ วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรของเขา <laughs> เช้าก๋วยจั๊บน้ำใสเย็นก๋วยจั๊บน้ำข้น <laughs> วันนี้วิญญาณก๋วยจั๊บเข้าสิง
ก๋วยจั๊บน้ำใสเมื่อเช้ามันไม่สะใจไง
โอ้โหไม่สะใจวันนี้ก็เลยสำทับด้วยก๋วยจั๊บ
อร่อยสะใจอ่ะ
ก๋วยจั๊บตักหม้อเลยค่ะ ที่ไหนเนี่ยเอ็ม
ฉะเชิงเทรา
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 ฉะเชิงเทรา <laughs> ฉะเชิงเทรา <laughs> อิ่มมากค่ะทุกคนจุกเลยค่ะ